นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสะระนังคัจฉามิธัมมังสะระนังคัจฉามิสังฆังสะระนังคัจฉามิ Tutiyam pi putthang salenang kacame Tutiyam pi thammang salenang kacami Tutiyam pi sangkang salenang kacami Tak tiyam pi putthang salenang kacame Tak tiyam pi thammang salenang kacami Tak tiyam pi sangkang salenang kacame Panatipata vera manisikapatang semati yami อะตินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิกาเมชุมิชาชาลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิสุปราเมระยะมะชักปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ นโมโพธิสัตโตฯอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมโพธิสัตโตฯอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมโพธิสัตโตฯอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสัจจวานังอธิธรรมิพุทธังอธิธรรมิธรรมังอธิธรรมิสังฆังอธิธรรมิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิน้นพระเวลาหัวตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพญยาประชาหัวตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด่าได้พยาบามเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอะนีคาหหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตนังปะลิหะดันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชัลาผู้ชะที่เกิดเป็นนันทชะที่เกิดเป็นสังเสทะชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารักกุศลผลบุญให้ท่วทุกตัวสัตว์เถิด